เราใน ไอ จี ถามมานะครับ ชื่อปางสวรรค์ถามว่าเนี่ยตอนนี้น้ำหนักตัวแค่ประมาณ สี่สิบ เองผอมมากเลย อยากจะเพิ่มน้ำหนักทำยังไงดี การเพิ่มน้ำหนักที่สุขภาพดีต้องไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะๆเพื่อทำให้อ้วน เพราะแบบนั้นเราจะสะสมไขมันแล้วทำให้เราอ้วนและแก่เร็ว วิธีการเพิ่มน้ำหนักแบบสุขภาพดีแล้วดูหุ่นดีคือการเพิ่มกล้ามเนื้อ ดังนั้นเรารับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็นสามมื้อแล้วเราก็เติมโปรตีนเข้าไปให้ครบ เช่น ตอนนี้น้ำหนักอยู่ สี่สิบ กิโลกรัมใช่ไหมครับ ควรจะทานโปรตีนให้ได้ สี่สิบ กรัมต่อวัน ให้ดูซิว่าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเรารวมโปรตีนได้ครบหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ครบ มื้อเย็นสามารถเติมเวย์โปรตีนไปได้ เช่น isolate whey protein หนึ่งซองจะมีโปรตีนอยู่ ยี่สิบ กรัมนะครับ เราเสริมไปวันละหนึ่งซองเนี่ยจะช่วยเสริมโปรตีนส่วนที่เราขาดในแต่ละวัน การกินโปรตีนอย่างเดียวคือการเอาทรัพยากรเนี่ยไปสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราไม่กระตุ้นกล้ามเนื้อเวย์โปรตีนจะไม่มีประโยชน์ ดังนั้นข้อที่สอง คือการออกกำลังกายแบบ weight training จำเป็นต้องทุกวันไหม ถ้าทุกวันได้ก็ดี แต่ถ้าทุกวันไม่ได้ให้ออกกำลังกาย weight training วันเว้นวัน การออกกำลังกายแบบ weight training คือการไปออกกำลังกายโดยการมีแรงต้าน อาจจะใช้ machine อาจจะใช้น้ำหนักของตัวเอง หรืออาจจะใช้ดัมเบลร่วมด้วย พวกนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเนี่ยมันต้องขยายตัว พอมันขยายตัวน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นแบบสุขภาพดี ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ที่อยากเพิ่มน้ำหนักแบบสุขภาพดีให้ทานโปรตีนให้ครบ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน อันนี้คือเริ่มต้นนะ บวก สอง ก็คือให้เราเนี่ยออกกำลังกายแบบ weight training อย่างน้อยวันเว้นวัน เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ขยายตัวขึ้น ดังนั้นขออวยพรทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักผมบอกวิธีนี้สุขภาพดีแน่นอน แล้วไม่ส่งผลเสียกับร่างกายแน่นอน แต่ถ้าใครก็ตามอยากดูตัวอย่างของเวย์โปรตีนนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าเวย์โปรตีนแล้วสอบถามแอดมินใน inbox ได้เลยนะครับ และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมฝากข้อความไว้นะครับ คำถามของทุกคนนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์กับคนโดยรวมนะ ผมจะมาทำคลิปตอบคำถามแบบนี้ เพื่อช่วยให้คนไทยมีแต่คนที่สุขภาพดีและหุ่นดี รักทุกคนสวัสดีครับ